ปีนี้หน้าร้อนขี่มอเตอร์ไซค์กันบ่อยมาก ได้เวลาออกเที่ยวอีกแล้วพี่น้องจ้าวันนี้ลุงทอมมี่จะพาออกไปอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ ถ้าไม่แต่งแบบนี้ลุงทอมมี่ไม่ให้ซ้อนท้ายพี่น้อง บางทีป้ากวางก็อยากใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อกล้ามธรรมดาสบายๆ แต่ไม่ได้เลยต่างประเทศต้องใส่แบบรัดกุมค่ะ กางเกงยีนเห็นพองๆแบบนั้น เขาใส่กันกระแทกทั้งสะโพกแล้วก็หัวเข่า เวลาล้มมันจะไม่เจ็บเลยพี่น้องเอ๋ย เสื้อแจ็คเก็ตก็เหมือนกันค่ะ ดูมันใหญ่ๆพองๆหนาๆ เขาใส่กันกระแทกทั่วตัวเลยพี่น้อง ถ้าใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นแบบเมืองไทยนี่คือจะโดนตำรวจเรียกแท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ย ในที่สุดก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ที่ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่กว้างขวางมาก เขาจะเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัวค่ะ พื้นที่กว้างจริงๆ ดอกไม้ก็สวย นู่นมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ย เขาจะมีอาณาเขตเป็นแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีที่ให้เดินชมวิว ได้ยินเสียงระวกระไว้นั่นคือเสียงเป็ดเสียงห่านเสียงนกค่ะ ตรงนั้นจะเป็นงัวนะคะ เห็นลิบๆน่ะ มันจะเดินตามกันเป็นฝูงเลย วัวต่างประเทศเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะมันจะมีโดมตรงนั้น ข้างบนนี่ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกล ส่องดูสัตว์นะพี่น้อง อันนี้ก็ห่านเนาะจ้ะเนาะ ตัวเบ้อเร่อเลย บรรยากาศดีดีวันนี้แบบว่าไม่ร้อนด้วยนะคะ ธรรมชาติสวีเดนนี่อากาศบริสุทธิ์มาก น่าเที่ยวน่าร้อนมากค่ะ มองดูข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเวิ้งกว้างเลย ลุงทอมมี่ก็จะส่องดูเป็ดดูห่าน กล้องส่องทางไกลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขาจะอยู่แบบเป็นหยุ่มๆแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวป้ากวางซูมให้ดู อันนี้จะเป็นพวกนก พวกห่าน พวกหงส์อะไรประมาณนี้นะคะ ผสมผสานกันจ้ะ หน้าร้อนเขาจะมารวมตัวกันแบบนี้ อู้นสะพานลิบๆเลย อันนี้เป็นวัวของฝรั่งเนาะพี่น้อง หน้าตาก็จะไม่เหมือนวัวไทย บางตัวก็มีขนค่ะ ไม่รู้ว่ามันชื่อพันธุ์อะไร ตรงหูมันก็จะมีตาประทับเนาะค่ะเนาะ สวยดีค่ะ โอ้ย ตัวนั้นน่ะสีขาวๆ มีขนขาวๆเนาะพี่น้อง งามดี ดูแปลกตาแปลกใจดี คลิปนี้ป้ากวางพามาดูหลายสิ่งหลายอย่างของสวีเดนให้เพลิดเพลินใจกันเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้จะเป็นแกะน้อยค่ะ นู่นตัวขาวๆลิบๆนู่น สงสัยเขาจะตัดขนแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวมันเนียนๆ พอดูสัตว์เสร็จเรียบร้อยเราก็มากินอาหารกลางวันกัน เออ มีกาแฟค่ะ ป้ากวางก็จะสั่งสลัดมันฝรั่งแล้วก็ปลาแซลมอนย่าง ของลุงทอมมี่ก็จะเป็นไก่เนาะค่ะเนาะ สลัด สลัดอร่อยค่ะ พอกินเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกลับได้ เข้าห้องน้ำจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวดูห้องน้ำของเขาจะเป็นหน้าตาแบบไหน สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ขอจบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ